สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวความเชื่อกับเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่แค่เอ่ยชื่อก็รู้สึกขนลุกนิดๆแล้วครับ ผีตายโหง
ใช่ค่ะ คำนี้มันมีความน่ากลัวแฝงอยู่เนอะ
จริงครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมความเชื่อนี้ถึงฝังรากลึกในสังคมไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องผีๆสางๆนะครับ แต่มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องชีวิต ความตาย จิตวิญญาณ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราค้นคว้ากันมา ทั้งบทวิเคราะห์ รายงานเรื่องเล่าต่างๆ วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่กันดูว่า อะไรคือตายโหงทำไมวิญญาณถึงเชื่อว่าเฮี้ยนเป็นพิเศษ
แล้วก็พวกพิธีกรรมเฉพาะด้วยใช่ไหมครับ ที่ทำไมต้องมีขั้นตอนแบบนั้นแบบนี้ แล้วมันยังส่งผลต่อเราในยุคนี้ยังไง
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะคำถามที่ว่าทำไมการตายที่เรียกว่าผิดธรรมชาติเนี่ย มันถึงสร้างความกังวลใจในวัฒนธรรมไทยเราเป็นพิเศษนัก อันนี้น่าสนใจมาก
น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลย การจำแนกประเภทความตายในบ้านเรา คือมันมีแบ่งชัด ๆ เลยใช่ไหมครับ ระหว่างตายดีกับตายโหง
ใช่ค่ะ มีการแบ่งแบบนั้นจริง ๆ ตายดีก็คือการตายอย่างสงบนะคะ หมดอายุไขไปตามธรรมชาติ ไม่ได้มีอะไรติดค้าง
สบาย ๆ หน่อย
ประมาณนั้นค่ะ แต่ตายโหงนี่คือตรงกันข้ามเลย คือการตายแบบปัจจุบันทันด่วน กระทันหัน รุนแรง ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อน
อย่างเช่นพวกอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ อุบัติเหตุ ถูกฆ่า หรือแม้กระทั่งการฆ่าตัวตายก็จัดอยู่ในกลุ่มตายโหงเหมือนกัน
การแบ่งแบบนี้มันบอกอะไรมากกว่าแค่ลักษณะทางกายภาพของการตายหรือเปล่าครับ
บอกเยอะเลยค่ะ ในเชิงวัฒนธรรม การตายโหงเนี่ยมันเหมือนกันละเมิดกฎเกณฑ์หรือความคาดหวังปกติของสังคมเกี่ยวกับความตาย
ที่ควรจะเป็นไปอย่างสงบ
ถูกต้องค่ะ ที่ควรจะสงบเป็นไปตามลำดับ การตายแบบปุบปับรุนแรง มันเลยสร้างความรู้สึกเหมือนความไม่สมบูรณ์ ความติดค้าง ไม่ใช่แค่กับคนที่เสียไปนะคะ
แต่กับคนรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ กระทบหมดเลย ทั้งความรู้สึก ความเชื่อ เกิดเป็นความไม่สงบทางจิตวิญญาณขึ้นมา
เพราะฟังแบบนี้แล้วเออจริงฮะ ความตายบ้านเรานี่มันไม่ได้จบแค่เรื่องร่างกายเนาะมันมีมิติทางสังคม ทางความเชื่อ ซ้อนอยู่เยอะมาก ซึ่งมันก็ยังโยงกับความกลัวในยุคนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับ พวกอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ย
ชัดเจนเลยค่ะ ความเชื่อเรื่องตายโหงนี่มันปรับตัวเก่งนะ คือมันเข้ากับยุคสมัยได้ตลอด
ยังไงครับ
ก็อย่างความกลัวเรื่องอุบัติเหตุบนถนนที่มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเนี่ย ก็ถูกเอาไปผูกกับตำนานโค้งร้อยศพบ้างล่ะ ผีเฝ้าถนนบ้างล่ะ
อ๋อที่ว่ามีคนตายโหงตรงนั้นเยอะ
ใช่ค่ะ หรืออย่างข่าวความรุนแรงในสังคมที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย มันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่นอนเนาะ ความเชื่อเรื่องตายโหงก็เลยเข้ามาเป็นเหมือนคำอธิบายหนึ่งที่คนรู้สึกว่ามันพอจะอธิบายความน่ากลัวตรงนั้นได้
ๆ แล้วอะไรคือแกนหลักจริง ๆ ครับ ที่ทำให้ เชื่อว่าวิญญาณตายโหงเนี่ยถึงได้เฮี้ยนหรือน่ากลัวเป็นพิเศษ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ อยู่ที่สภาวะจิตสุดท้ายก่อนตายค่ะ
จิตสุดท้าย
ใช่ค่ะ คือมีความเชื่อที่แข็งแรงมากๆว่า วิญญาณของคนที่ตายโหงเนี่ย จิตเขาจะติดอยู่กับอารมณ์ที่มันรุนแรงมากๆณวินาทีสุดท้าย
อารมณ์แบบไหนครับ
โอ้โห ได้หมดเลยค่ะ ความกลัวสุดขีด ความตกใจ ความเจ็บปวดทรมาน ความโกรธแค้นอาฆาต หรือแม้แต่ความรักความอาลัยแบบสุด
คือตายไปทั้งที่ยังรู้สึกแบบนั้นค้างอยู่
ๆ ถูกต้องค่ะ ตายทันที่ยังไม่พร้อม ยังทำใจไม่ได้ จิตมันยังยึดยังผูกพันกับอารมณ์ตรงนั้น มันเลยเหมือนถูกตรึงไว้ กลายเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ หรือแรงอารมณ์ที่มันเข้มข้นมาก
นึกภาพตามแล้วก็อึดอัดแทนเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นกรณีตายทั้งกลมที่เสียชีวิตตอนท้องหรือคลอดลูก อันนี้คือยิ่งเชื่อว่าเฮี้ยนสุดๆเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ อย่างแม่นาคนี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลย
ทำไมถึงเฮี้ยนเป็นพิเศษครับ
เพราะมันเป็นการรวมกันของความเจ็บปวดทางร่างกายที่แบบสุดๆแล้วอะค่ะ กับอารมณ์ผูกพัน ความห่วงหาอะไรลูกที่มันรุนแรงมากๆ พลังจิตมันเลยเชื่อว่าเข้มข้นแล้วก็น่ากลัวเป็นพิเศษ จิตมันซับซ้อนมีทั้งรัก ทั้งแค้น ทั้งห่วงทั้งเจ็บ
โหดจริงครับ แล้วคำว่าหงส์ในตายโหงล่ะครับ พอจะรู้ที่มาไหมครับว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจค่ะ มีการสันนิษฐานทางภาษาศาสตร์นะคะว่าคำว่าหงเนี่ยอาจจะมาจากคำจีน
คำจีนคำว่าอะไรครับ
คำว่าเฮิ่งสื่อ อ่านว่าเฮ่งสื่อ
ครับ
เฮ่งสื่อ
แล้วตัวเฮิ่งนี่ปกติแปลว่าอะไรครับ
ตัวเฮิ่งเนี่ยเดิมทีแปลว่าไม้ขวางประตูหรือธรณีประตูค่ะ แต่หลังๆความหมายมันขยายไปในเชิงเปรียบเทียบหมายถึงอะไรที่มันไม่ราบรื่น ผิดปกติ ขวางทาง หรือไม่เป็นไปตามแนวทางปกติ
โอ้โห พอรู้รากศัพท์แบบนี้แล้วชัดเลยนะครับ มันตอกย้ำความคิดที่ว่าการตายโหงคือการตายที่มันขวางหรือขัดลำดับปกติของชีวิต วิญญาณเลยเหมือนติดแหงกอยู่ตรงนั้นไปต่อไม่ได้
ใช่เลยค่ะ มันสื่อถึงคอนเซปต์การติดค้างได้ดีมากๆ งั้นถ้าให้ลองสรุปคร่าวๆ ตามประเภทที่คนมักจะพูดถึงกันนะคะ
ครับผม
พวกอุบัติเหตุก็จะเฮี้ยนสูง มักจะผูกพันกับสถานที่กลายเป็นผีเฝ้าที่ตรงนั้นไป
อย่างผีเฝ้าโค้ง
ใช่ค่ะ ส่วนฆาตกรรมอันเนี้ยมักจะถือว่าเฮี้ยนสุดๆ เพราะมันมีแรงอาฆาต มีความแค้นอยากทวงความยุติธรรม
ต้องการแก้แค้น
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนฆ่าตัวตายก็เฮี้ยนสูงเหมือนกัน จิตจะผูกพันกับความรู้สึกผิด ความเสียใจ หรือสถานที่ที่เลือกจบชีวิต
แล้วก็ตายทั้งโคลม
อันเนี้ยต้องกลุ่มเฮี้ยนสูงเลยค่ะ แล้วก็มักจะถูกมองว่าน่ากลัวเป็นพิเศษ อย่างที่บอกไปเรื่องอารมณ์ที่ซับซ้อน
พอตายไปพร้อมกับจิตที่มันติดค้างรุนแรงแบบนั้น สภาพวิญญาณหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณทรมาน หรือสัมภเวสีรูปแบบหนึ่งค่ะ คือจิตยังปฏิเสธความตาย ยังวนเวียนอยู่กับภาพสุดท้าย ความรู้สึกสุดท้าย ไม่ยอมรับความจริงไม่ปล่อยวาง
ในมุมพุทธศาสนาล่ะครับ อธิบายความทุกข์นี้ว่ายังไง มันคือการลงโทษหรืออะไรครับ
ตามหลักพุทธแล้วความทุกข์นี้ไม่ได้เกิดจากใครมาลงโทษนะคะ แต่มันเกิดจากกิเลสในใจของผู้ตายเอง
กิเลส
อันจับสิ่งต่างๆ ในโลกมนุษย์ที่ยังตัดไม่ขาด กับโมหะ คือความไม่รู้ ความหลงผิด ที่ทำให้ไม่เข้าใจความจริงของชีวิต ไม่ยอมรับว่าตัวเองตายแล้ว ยังยึดมั่นในตัวตนในอารมณ์เหล่านั้นอยู่
ผลก็คือ วิญญาณเหมือนสร้างคุกขังตัวเองขึ้นมา
ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลย คือสร้างภพภูมิที่เหมือนนรกชั่วคราวขึ้นมาเอง จากพลังจิตที่มันยึดติดเศร้าหมองของตัวเอง นี่แหละค่ะที่เป็นเหตุผลว่าทำไมการทำบุญ การแผ่เมตตาหรือการฟังธรรม ถึงเชื่อว่าช่วยได้
เพราะมันไปช่วยคลายปมในใจ
ถูกต้องค่ะ เป็นการส่งพลังงานดีๆ เข้าไปช่วยให้วิญญาณได้สติ เกิดปัญญา เห็นความจริง แล้วก็ละวางความยึดติดเหล่านั้น เพื่อจะได้ก้าวต่อไปในภพภูมิที่เหมาะสมตามกรรมของเขา
เข้าใจเลยครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องความเฮี้ยน นอกจากเรื่องการสิงสถิตตามที่ต่างๆ เช่น ผีเฝ้าโค้ง ผีบ้านร้าง อีกเรื่องคือการเข้าสิงคน อันนี้ก็มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีความเชื่อว่าวิญญาณที่แรงๆ อาจจะพยายามเข้าสิงคนได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ทุกคนนะคะ
ต้องมีเงื่อนไข
5
โห เรื่องศีลห้านี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนกับว่าความดีหรือการมีศีล มันเป็นเกราะป้องกันภัยทางจิตวิญญาณไปในตัวเลย ทำไมถึงเชื่อมโยงกับการไม่รักษาศีลห้าได้ล่ะครับ
ตรงนี้มันสะท้อนแนวคิดที่เรียกว่า นิเวศวิทยาเชิงศีลธรรม moral ecology ได้ชัดเลยค่ะ
นิเวศวิทยาเชิงศีลธรรม
ค่ะ คือในวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันว่า การที่เราบกพร่องทางศีลธรรม หรือผิดศีลห้าเนี่ย มันทำให้พลังงานในตัวเรามันอ่อนลง จิตใจไม่มั่นคง เปราะบาง เหมือนเปิดช่องว่าง
ให้พลังงานไม่ดีเข้ามาได้
ใช่ค่ะ ให้พลังงานลบหรือวิญญาณที่ไม่ดีเข้ามาแทรกแซงหรือครอบงำได้ง่ายขึ้น การรักษาศีลมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องทำดีเอาบุญชาติหน้า แต่เหมือนสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองณตอนนั้นเลย
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับ แล้วก็มีความเชื่ออีกอย่างที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลยคือเรื่องหาตัวตายตัวแทน อันนี้คือยังไงนะครับ
อันนี้น่ากลัวจริงค่ะ เป็นความเชื่อว่าวิญญาณตายโหงบางดวง โดยเฉพาะที่ตายซ้ำๆที่เดิมเนี่ย จะถูกเหมือนจองจำหรือผูกติดอยู่กับสถานที่นั้น
แล้วจะหลุดไปได้ยังไงครับ
ก็ต่อเมื่อมีคนอื่นมาตายณที่เดียวกันนั้น แทนที่ตัวเองค่ะ ถึงจะหลุดพ้นไปเกิดใหม่ได้
ฟังดูเหมือนวงจรที่ไม่จบไม่สิ้นเลย
ใช่ค่ะ ในเชิงการตีความทางวัฒนธรรมนะคะ ความเชื่อนี้อาจจะทำหน้าที่อธิบายปรากฏการณ์ที่มันยากจะเข้าใจ อย่างที่ว่าทำไมบางที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก ทั้งๆที่อาจจะแก้ทางกายภาพไปแล้ว
ก็ยังเกิดอยู่
ค่ะ ความเชื่อนี้ก็ให้คำอธิบายว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องถนน เรื่องไฟส่องสว่าง แต่อาจจะมีมิติของพลังงานลึกลับ หรือแรงอาฆาตของวิญญาณที่ติดอยู่ตรงนั้น เข้ามาเกี่ยวด้วย การปลดปล่อยวิญญาณเดิมเลยต้องใช้การทดแทนด้วยความตายครั้งใหม่ ซึ่งฟังดูโหดร้ายไหมคะ แต่มันก็สะท้อนความเชื่อเรื่องการชดใช้บางอย่างในระดับจิตวิญญาณ
พอมีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่องความเฮี้ยนแรงๆแบบนี้ การจัดการศพพิธีกรรมต่างๆ ก็คงต้องพิเศษกว่าปกติด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มีธรรมเนียมที่น่าสนใจและยังพอเห็นอยู่บ้าง คือการไม่นิยมนำโลงศพของผู้ที่ตายโหงเข้าบ้าน
อ้าวจริงเหรอครับทำไมล่ะครับ
ค่ะ คือพอรับศพมาจากโรงพยาบาลหรือที่เกิดเหตุ ก็จะนำไปที่วัดเลยเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศล เหตุผลหลักๆ ก็คือความเชื่อเรื่องอาถรรพ์นี่แหละค่ะ ป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีพลังงานร้ายๆ หรือวิญญาณตามเข้ามาในบ้าน ซึ่งถือเป็นพื้นที่ของคนเป็น
แล้วตอนเคลื่อนศพไปวัดล่ะครับ มีอะไรอีกไหมอะ
มีพิธีเล็กๆ แต่สำคัญทางใจมากค่ะ เรียกว่าบอกทางวิญญาณ
บอกทาง
ใช่ค่ะ เวลาเคลื่อนศพ ญาติก็จะคอยพูดบอกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงแยกนี้นะลูก เดี๋ยวกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะ ใกล้ถึงวัดแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เพื่อให้วิญญาณตามไปถูก
ค่ะ เพราะเชื่อว่าวิญญาณอาจจะยังสับสนงุนงงหลงทาง การบอกทางก็เพื่อให้วิญญาณตามร่างตัวเองไปที่วัดได้ถูกไม่หลงไปที่อื่น
แล้วถ้าเกิดกรณีที่เชื่อว่าวิญญาณเฮี้ยนมากจริง ๆ รบกวนคนเป็นหนักๆ มีวิธีจัดการที่เข้มข้นกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ ตรงนี้จะเห็นการผสมผสานความเชื่อชัดเจนเลย คือใช้ทั้งไสยศาสตร์และพุทธศาสนาควบคู่กัน
ยังไงคะ เออ ครับ
คือถ้าวิญญาณรบกวนหนักมาก อาจจะต้องพึ่งผู้มีวิชาอาคม ใช้คาถา หรือของอาถรรพ์บางอย่างทำพิธีสะกด หรือผูกมัดวิญญาณไว้ชั่วคราว
สะกดไว้
ค่ะ อาจจะผูกไว้กับหม้อดิน สายสิญจน์จื้น หรือตรึงไว้ที่ไหนสักแห่ง เพื่อจำกัดฤทธิ์ลดการรบกวนคนเป็นก่อน เหมือนเป็นมาตรการฉุกเฉิน
แต่ก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ
ถูกต้องค่ะ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป้าหมายในทางพุทธคือการช่วยให้หลุดพ้น ดังนั้นการแก้ที่ยั่งยืน คือการทำบุญใหญ่ อุทิศส่วนกุศลให้เรื่อยๆ แล้วถ้าเคยมีการสะกดไว้ ก็อาจจะต้องมีพิธีถอน หรือตัดพันธนาการนั้นออก เพื่อให้วิญญาณเป็นอิสระจริง ๆ ไปเกิดใหม่ได้
คือใช้เวทมนต์ควบคุม แล้วใช้พุทธธรรมปลดปล่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องการทำบุญทั่วไปล่ะครับ ต่างจากงานศพปกติไหม เช่นกำหนดเวลา 7 วัน 100 วัน
มีความต่างนิดหน่อยค่ะ งานศพทั่วไปมักจะมีวาระชัดเจนเนาะ แต่สำหรับผู้ตายโหงเนี่ยมีความเชื่อว่าทำบุญให้ได้ตลอดเวลาไม่จำกัดวาระเลย
อ๋อ ทำเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ที่สะดวก เมื่อไหร่ที่นึกถึงอยากทำ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เวลาเป๊ะๆ แต่อยู่ที่จิตเจตนาของคนทำมากกว่า ว่าตั้งใจส่งบุญกุศล ความปรารถนาดีไปให้ถึงวิญญาณจริง
พอพูดถึงพิธีกรรมแล้วข้ามไปทางเหนือไม่ได้เลยนะครับ ได้ยินว่ามีพิธีที่โดดเด่นซับซ้อนมากสำหรับผู้ตายโหงโดยเฉพาะ คือปอยเข้าสังใช่ไหมครับ
ๆ ใช่แล้วค่ะ ปอยเข้าสังหรือทางเหนืออาจจะเรียกว่าพลอยเข้าสัง เป็นพิธีทำบุญใหญ่ที่จัดเฉพาะเลยสำหรับผู้ที่เสียชีวิตแบบตายโหง ในวัฒนธรรมล้านนา
จัดเมื่อไหร่ครับพิธีนี้
มักจะทำหลังจากเสียชีวิตไปแล้วประมาณ 1 เดือนถึง 1 ปีค่ะคำว่าปอยก็คืองานบุญ เข้าสังคือการถวายเครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคแด่พระสงฆ์รวมๆก็คืองานบุญเพื่ออุทิศของให้ผู้ตายโหงผ่านทางพระสงฆ์นั่นเอง
มีอะไรที่พิเศษในพิธีนี้บ้างครับ เห็นว่ารายละเอียดเยอะมาก
มีจุดที่น่าทึ่งหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเฮือนสังหรือเรือสัง
เฮือนสัง เรือสัง
ค่ะ คือสร้างบ้านจำลองหรือเรือจำลองขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เชื่อว่าวิญญาณผู้ตายยังต้องการ หรือยังผูกพันอยู่ลงไป
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เสื้อผ้าของใช้ส่วนตัว อาหารแห้ง หรือบางทีก็มีของใช้สมัยใหม่จำลองด้วยนะคะ ถ้าเป็นกรณีตายทั้งกลม ก็อาจจะสร้างเป็นเรือจำลอง มีเครื่องมือทำมาหากินใส่ไปด้วย เป็นเหมือนทรงเสบียงทรงที่อยู่ให้
โห สร้างบ้านสร้างเรือให้เลย แล้วมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกับวิญญาณโดยตรงกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมากจุดหนึ่ง คือการพิสูจน์การมาของวิญญาณด้วยข้าวแป้ง
ข้าวแป้ง ยังไงครับ
เขาจะเอาแป้งข้าวเหนียวละเอียดละเอียด หรือบางทีก็ใช้ขี้เถ้าร่อนละเอียดนะคะ เกลี่ยใส่ถาดให้เรียบเลย แล้วนำไปวางไว้ในเฮือนสังหรือเรือสังนั้น คืนก่อนวันทำบุญใหญ่
วางไว้คืนหนึ่ง
ใช่ค่ะ พอรุ่งเช้าวันทำบุญก่อนเริ่มพิธีก็จะไปเปิดดู ถ้าพบว่ามีรอยประทับปรากฏบนแป้ง
รอยอะไรครับ
เชื่อว่าเป็นรอยมือรอยเท้า หรือสัญลักษณ์บางอย่างของผู้ตายค่ะ ถ้ามีรอยปรากฏก็จะถือเป็นหลักฐานว่าวิญญาณได้รับรู้แล้วนะ พร้อมจะมารับส่วนบุญแล้ว อันเนี้ยช่วยคลายกังวลให้ญาติได้เยอะเลยว่าทำบุญไปแล้วถึงแน่ๆ
โห มีการตรวจสอบเชิงประจักษ์แบบนี้เลย สุดยอดมากครับ แล้วขั้นตอนหลักๆ ของพิธีล่ะครับ
ขั้นตอนสำคัญมี2ขั้นค่ะ เรียกว่า สังดิบกับสังสุก
สังดิบ สังสุก
ใช่ค่ะ แนวคิดคือเชื่อว่าวิญญาณตายโหงใหม่ๆเนี่ยยังเป็นสัมภเวสี ที่ยังต้องการหรือบริโภคของสดของคาวอยู่
ก็เลยต้องมีสังดิบก่อน
ถูกต้องค่ะ สังดิบคือจะนิมนต์พระมักจะสี่รูป มารับบังสุกุลของสดของคาว เช่น เนื้อดิบ ปลาสด พิธีนี้มักจะไปทำกันที่ที่ที่เชื่อว่าแรงๆ เช่น ทางสามแพร่งหรือสี่แพร่ง
ไปทำตรงทางแยกเลย
ค่ะ พอพระทำพิธีเสร็จ ของดิบพวกนั้นก็จะถูกนำไปฝังแถวนั้น เชื่อว่าเป็นการส่งของดิบให้วิญญาณ แล้วก็ช่วยให้วิญญาณค่อยๆ ละการบริโภคของดิบด้วย
อ๋อ แล้วสังสุกเหรอครับ
พอเสร็จสังฆดิบก็จะกลับมาทำบุญเลี้ยงพระ ถวายภัตตาหารที่ปรุงสุกแล้ว เครื่องไทยธรรมต่างๆ ตามปกติที่บ้านหรือที่วัด เชื่อว่าตอนนี้วิญญาณได้รับการชำระระดับหนึ่งแล้ว สามารถรับของสุกได้เหมือนวิญญาณทั่วไปที่ไปดีแล้วค่ะ
ลำดับจากดิบไปสุกจากทางแพร่งมาบ้านวัดนี่มันต้องมีความหมายแฝงแน่
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนการฟื้นฟูสภาพจิตวิญญาณ จากสภาวะที่ยังวุ่นวาย สับสน ไม่เป็นที่ คืออยู่ตรงทางแยก ให้กลับเข้าสู่ความเป็นระเบียบ เข้าสู่พื้นที่ปกติบ้านวัด รับของที่ปรุงแต่งแล้ว สุข ได้ เป็นการเปลี่ยนผ่านจากความปั่นป่วนของความตายโหง ไปสู่สภาวะที่สงบเป็นปกติมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นพิธีกรรมที่ซับซ้อนแต่ก็มีความหมายลึกซึ้งมากๆนะครับ
ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าคนเป็นพยายามอย่างมาก ที่จะจัดการกับความรู้สึกไม่มั่นคง ความวุ่นวายใจที่เกิดจากการตายแบบนี้
เราพูดถึงความเชื่อพิธีกรรมที่ดูเหมือนจะเก่าแก่ แต่ก็น่าแปลกนะครับที่เรื่องผีตายโหงเนี่ยไม่เคยหายไปจากสังคมยุคใหม่เลย โดยเฉพาะในโลกบันเทิง มันมีอะไรในเรื่องนี้ที่ยังดึงดูดใจคนยุคนี้อยู่ครับ
วัตถุดิบชั้นเลิศของเรื่องสยองขวัญไทยเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะถูกมองว่าเป็นผีที่เหี้ยนที่สุดไงคะ มีพลังแรงสุด ด้วยปมที่เข้มข้น ทั้งอารมณ์รุนแรงที่ค้างอยู่ ความตายที่ไม่ปกติ แรงอาฆาต ความรักความผูกพันที่ตัดไม่ขาด คือมันมีครบทุกรสเลยที่จะสร้างความกลัว สร้างความรู้สึกร่วมได้ง่าย
เราเลยเห็นเรื่องพวกนี้ถูกเล่าซ้ำๆในสื่อเยอะมาก ตั้งแต่เรื่องเล่าเก่าๆ อย่างของอาจารย์ยอด มาจนถึงยุคนี้เลย ทั้งพอดแคสต์ดังๆ อย่าง The Ghost Radio ช่อง YouTube เล่าเรื่องผี
ใช่ค่ะ แล้วก็ในนิยายสยองขวัญอย่างงานของภาคีนัยนี่ก็มักจะหยิบผีตายโหงมาเป็นตัวชูโรงอยู่บ่อย
เสน่ห์ของเรื่องเล่าพวกนี้ในสื่อมันอยู่ตรงไหนเป็นพิเศษครับ
ๆ มักจะเน้นไปที่ความอาฆาตการไม่ยอมไปเกิด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดติดกับสถานที่เกิดเหตุค่ะ
อ๋อ จุดนี้เอง
ใช่ค่ะ จุดนี้แหละที่ทำให้คนฟังคนดูรู้สึกกลัวเป็นพิเศษ เพราะมันทำให้เรื่องผีดูใกล้ตัว ดูจับต้องได้ เหมือนมันอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งรอบตัวเราก็ได้
มีตัวอย่างในหนังไหมครับ ที่เอาเรื่องตายโหงมาใช้ได้น่าสนใจ
ภาพยนตร์ไทยเรื่องตายโหงปี 2553 ค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเลย
อ๋อจำได้ครับเรื่องนั้น
ค่ะ เพราะหนังไม่ได้เล่าแค่เรื่องผีเพียวๆ แต่พยายามหยิบเอาโศกนาฏกรรม หรือปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นจริงตอนนั้น มาโยงกับคอนเซปต์ตายโหงด้วย
อย่างเรื่องไฟไหม้ผับ
ใช่ค่ะ อ้างอิงเหตุการณ์ไฟไหม้ผับซันติก้า ซึ่งเป็นการตายหมู่ครั้งใหญ่ที่สะเทือนขวัญมาก ทำให้เรื่องผีมันดูมีมิติทางสังคมขึ้นมา
จำได้ว่าในเรื่องนั้นมีตอนศพแท้งน้ำที่คนพูดถึงเยอะมาก ที่ฆาตกรซ่อนศพไว้ในแท้งน้ำแล้วก็โดนผีผู้หญิงเปียกๆมาหลอก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นดังมากและประเด็นนี้ก็มีการตีความในมุมอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องผีอย่างเดียว
มุ้งไหนครับ
มีการนำเสนอมุมมองเชิงจิตวิทยาเข้ามาด้วยค่ะว่า ภาพผีที่ฆาตกรเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากวิญญาณอาฆาตอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นผลมาจากจิตใจของฆาตกรเอง
เช่น
เช่นความเครียด ความกดดัน ความรู้สึกผิดอย่างรุนแรง หรืออาจจะมีภาวะ PTSD หลังก่อเหตุ ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันส่งผลต่อสมองทำให้การรับรู้ผิดเพี้ยน เห็นภาพหลอนออกมาในรูปของผีได้
อ๋อ เป็นการพยายามอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เข้ามาคู่กับความเชื่อเดิม
ใช่ค่ะ ทำให้เรื่องมันมีหลาย layer มากขึ้น
น่าสนใจครับ แสดงว่าคำว่าตายโหงทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ชื่อเรียกประเภทผีแล้ว แต่กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความน่ากลัว ความเหี้ยนขั้นสุด ปมปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก ทั้งในชีวิตจริง และในโลกบันเทิงไทยไปแล้ว
ถ้ามองในภาพรวมเชิงมนุษยวิทยานะคะ ความเชื่อเรื่องผีตายโหงมีบทบาทสำคัญในสังคมไทยเราอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกคือมันทำหน้าที่เป็นนกลไกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ในการตอกย้ำควบคุมบรรทัดฐานทางศีลธรรม
ควบคุมยังไงครับ
คือเรื่องเล่าพวกเนี้ยมันมักจะส่งสารทางอ้อมว่า การทำรุนแรง การผิดศีลธรรม โดยเฉพาะศีลห้าหรือการตายอย่างไม่สงบเนี่ย มันจะนำไปสู่ชะตากรรมหลังความตายที่ไม่ดีนะ กลายเป็นผีเร่ร่อน ทนทุกข์ ไม่ได้ไปสู่สุคติ เป็นเหมือนคำเตือนใจทางอ้อม
ใช้ความกลัวสอนศีลธรรม
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ นอกจากนี้อีกอย่างที่น่าสนใจคือความยืดหยุ่นของความเชื่อนี้เอง ที่มันปรับตัวอยู่รอดมาได้นาน โดยผสมผสานความเชื่อพื้นบ้านดั้งเดิมที่ดูจับต้องได้ มีรายละเอียดชัดๆ อย่างการใช้ข้าวแป้งพิสูจน์ในปอยข้าวสัง เข้ากับหลักพุทธศาสนาที่เป็นสากลกว่า เรื่องทำบุญ อุทิศกุศล แผ่เมตตา
ทำให้มันอย่างขลังและมีความหมายกับคนยุคต่างๆ ได้
ถูกต้องค่ะ
และความซับซ้อนของพิธีกรรมอย่างปอยข้าวสากก็สะท้อนความต้องการลึกๆของคนด้วยใช่ไหมครับ ในการรับมือกับความตายที่มันน่ากลัว
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าพอต้องเจอกับความตายที่รุนแรงไม่คาดฝัน สร้างความปั่นป่วนทางใจเนี่ย สังคมไม่ได้ต้องการแค่ทำบุญส่งๆนะ แต่ต้องการพิธีกรรมที่มีขั้นตอน มีสัญลักษณ์ มีการยืนยันผล เพื่อช่วยจัดการกับความรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัว ความเศร้า แล้วก็ฟื้นฟูความรู้สึกถึงความเป็นระเบียบ ความหวังกลับคืนมา
สรุปได้ว่าความเชื่อเรื่องผีตายโหงเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องผีๆนะครับ แต่เป็นเหมือนหน้าต่างบานใหญ่เลย ที่เปิดให้เราเห็นว่าสังคมไทยเราเผชิญหน้าทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามจัดการกับความตายที่ไม่คาดฝัน ความไม่แน่นอนของชีวิตยังไง แล้วในขณะเดียวกันก็ยังใช้เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางสังคมไกลๆในการกำกับดูแลพฤติกรรม ตอกย้ำศีลธรรมกันทางอ้อมด้วย
ใช่ค่ะ มองได้หลายมิติมาก
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อนะครับ ในยุคที่วิทยาศาสตร์พยายามอธิบายอะไรๆมากมายทำไมความเชื่อเรื่องผีตายโหง โดยเฉพาะที่มันผูกกับสถานที่แน่น ๆ อย่างโค้งอันตราย ทางสามแพร่ง หรือบ้านร้างที่เกิดเหตุซ้ำๆเนี่ย มันถึงยังฝังรากลึกในความรู้สึกนึกคิดของคนจำนวนไม่น้อย
ๆ อืม นั่นสินะคะ
แล้วบางทีมันก็ยังส่งอิทธิพลต่อการกระทำหรือความเชื่อส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรื่องเล่าและสถานที่เหล่านั้น มันยังเฮี้ยนอยู่ในใจเรา ในสังคมเราได้จนถึงทุกวันนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ชวนให้เราลองกลับไปขบคิดสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อ เหตุผลและความกลัวในใจเรากันต่อไปนะครับ